พ่อแม่เบลอจริงเขาเขียนยากินลังอาหารแกอ่านเป็นลังทหาร โอ้ยกว่าป้าไปแต่ยิกตามทหารอยู่ครึ่งวันแล้วกูไปไม่ตันตายพ้นแม่ ร้อยตายแต่ถึงไอ้ต้องนี่กับเรือแล้วก็อยู่ระยองก็ตู้ไป ภูเก็ตนู้นไอ้ต้อง ตู้ระจับพอตู้ระจับตัดควันของก็พอถึง ชอยไอ้ต้องเครียดเจ็ดผมเบี้ยอยู่ในเป้าตั้งปั้นไม่เชื่อ พอมัดหน้าบาดตัดทันทีก็อยู่ตู้ กูแรงไม่ตันแจ๊ที่ตัดอะไรแล้ว แสดงว่าไม่ให้เกียรติผู้ชายบริการบ่นะ กูเปิดตัวแล้วกูขวางกว่านักจับเจ้โต๊ะก็ใกล้โต๊ะก็กูนะ แต่ใจแกโต๊ะมึงอ่ะแล้วใจมันโยใส่ละแก้วเด่นน้องแต่ไม่ยุ่งครับมาโต๊ะควันปีล้วงไง โต๊ะเด่นแก้วน้องต้องได้แล้วว่ามึงอ่ะเนี่ยอ๋อ บ้ากันบ่จริงอ๋อร้อยตายไอ้ต้อง งั้นมันอยู่แก่ส่วนที่เมือง ทีนี้ไปหน้าโรงแรมเพรสเดนต์ไอ้ตรงว่า ปักพวกเปิดโรงแรมไอ้ปักที่นั้น เรียกรถเครื่องโดยสารมาจัดบ้าจริงไอ้ตัวนั้น เบลอจริง จอยไม่เบลอเปลือก็รถเครื่องโดยสาร แค่นี้กูโยนหน้าจวนที่เมืองกว่าไอ้น้องไปส่งหน้าโรงแรมเพรสเดนต์เท่าไหร่15 บาทว่ะ กูขึ้นปรับ ทำไปทำมาตกเสีย30กู ซอยมันลงกูจ้างให้กันอื่นนำโอ้ ไม่จำเรือที่รถเครื่องเลยเนี่ยเรือที่มันนั่น ป้าตกเสีย30กูดีไอ้ตัวนุ่มไปตกจึงไอ้ลำไอ้นำกันตั้งเมืองนี่ แต่ร้อยตายที่เล่นนี่ผัวหัวนั่น <laughs> อย่าว่าวันนี้จะจีบครูเหรอนี่ ครูที่โรงเรียนข้างบ้านกูแค่รถลืมขึ้นสแตนไอ้ต้องยืมรถเด็กยิกไป จัดเปรต จอย พอก้าเลี้ยวกลับพลัดดังปรึง จอยไอ้ต้องแล้วก็ไปบอกเด็กว่าคุณครูครับคุณครูลืมขึ้นสแตน เห็นมึงพลัดกล้องครูก็ใจขึ้นที่กันแล้ว ไม่ไกลก็ได้พุทธกว่าป้ารถเหลืองนั้น ได้ไอ้แก้วได้กูยอมรับกับรถเหลืองกว่าป้ามวางกาตาทีเดียวเลย กูเก้เก้วันนั้นรถเหลืองซอยพอเก้เก้มันรุ่นไม่โดน เครื่องดับแล้วมันเก้นไม่ไป หล่อแกล้งมัดไอ้แก้วมันวากาตาแล้วมันตบกว่าป้าปอกเดียว ไปเลยเกียร์ว่างแล้วล่ะ มันตบลงบนเกียร์ว่างกำไปอันนี้ <laughs> เรือจริงที่แต่เตี้ยงเผื่อนั่นเตี้ยงว่าไม่เบื่อแต่ดีเล่นนี่เคลื่อนตั้งตัวโอ้ <laughs> แต่เบื่อจริงไหมมึงตามเลยเอายาจีมาดูจันตาบุ้งไปโกงโกงตาอยู่หน้าบ้าน ก็ไอ้ต้อง ใช้ไม่ตาในห้องเอาไว้ไปตาอยู่นอกอ๋อเราก็เขียนไว้เลยว่ายาสำหรับตาภายนอก มึงป้าตาในห้องมันได้แต่ห้องแล้ว มันใจยาตรงอันเดียวกันฉันกับยา หรือ เอ้ยน้ำท่วมบ้านป้าเมียขึ้นไปนอนบนต้น อีรุงเลยยังยอมเมียด้วย ทีนี้โลป้าไปตั้งดักไป มันซักว่ารถเย็นเลย